หวัดดีครับทุกคน ผมฮาร์ทครับ ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ผมรู้ว่าทุกคนอ่ะ คงจะอารมณ์เสียเหมือนผมแน่นอน ดูนะทุกคนดูนะ อ้าว ดูช่องเก็บของ ของหายหมดเลย ผมรู้ว่าทุกคนอ่ะเป็นเหมือนผมแน่ อารมณ์เสียของที่ตัวเองอ่ะหามาตั้งนาน หายไปหมดเลย และบางคนอ่ะอาจจะแบบว่าขี้เกียจหาใหม่ อยากเล่นแบบว่าของในตัวเราอ่ะอยู่กับตัวเราตลอดเลย ไม่ให้หายไปไหน ก็คือแบบว่าตายแล้วของไม่ตก ง่ายมากครับทุกคน ให้ทุกคนเปิดคำสั่งขึ้นมา อ่ะ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า GAMERULE เว้นวรรค KEEP อ่ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม keep inventory อ่ะ ให้เราพิมพ์ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็เว้นวรรค มันจะมีคำว่า true แล้วก็ false อยู่ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ วิธีการทำให้ตายแล้วของไม่ตก ให้เราไปที่ true ให้เรากด enter อ่ะ เห็นไหม กด game keep inventory ตอนนี้ถูกตั้งเป็น true แล้ว ตอนนี้ผมอ่ะมีทรายอยู่ในตัวอยู่ ทุกคนดูนะ ผมลองตายดู เกิดใหม่ นี่ ทุกคนเห็นป่ะ นี่ ตอนนี้ของเราอยู่กับตัวเราตลอดเลยนะ เห็นป่ะ ตอนเนี้ยของที่เราเก็บไว้ในช่องเก็บของอ่ะ มันยังอยู่กับเราอยู่นะครับทุกคน ดูเห็นไหม อยู่ในกระเป๋าอ่ะ มันไม่หายเลยนะครับทุกคน นี่แหละครับทุกคน แค่นี้ วิธีการเปิดตายแล้วของไม่ตก ง่ายมากครับทุกคน ก็ให้เราพิมพ์ว่า game rule keep inventory true เดี๋ยวผมแปะคำสั่งนี้ไว้คอมเมนต์นะครับทุกคน ผมแปะไว้ให้ ส่วนวิธีการปิดอะปิดยังไง วิธีการปิดตายแล้วของตกเนี่ยง่ายมากครับทุกคน ให้เราไปที่ false เห็นไหม แล้วก็ enter กด game keep inventory ตอนนี้ถูกตั้งเป็น false แล้ว ก็คือไม่เป็นจริง เดี๋ยวผมลองโดดดูนะ ย่อ นี่ นี่ทุกคนดู นี่ทุกคน นี่ เห็นป่ะ ไอเทมในช่องเก็บของผมเนี่ย ไม่มีแล้ว หายไปแล้ว ก็คือตายแล้วของตกนั่นแหละ ประมาณนี้ ของเราที่เราตายอ่ะ มันก็จะอยู่ตรงที่เราตาย เราตายตรงไหน ของมันก็จะหล่นตรงนั้น ถ้าเราตั้งเป็น true ก็คือตายแล้วของไม่ตก แต่ถ้าเราตั้งเป็น false ก็คือตายแล้วของตก ประมาณนี้ มีแค่นี้แหละครับทุกคนนี่ มี false และ true false ก็คือปิด true ก็คือเปิด ปิด เปิด ปิด เปิด อยากให้ของตกก็ false ถ้าเราไม่อยากให้ของตกก็ไปที่ true นี่ตอนนี้ตั้งเป็น true แล้ว นี่ครับทุกคน นี่แหละ ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน คำสั่งไม่จำเป็นต้องลง mod หรือติดตั้งอะไรเพิ่มครับทุกคน มันคือคำสั่ง โอเคครับทุกคน มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย